ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ช่องของคนรักรถที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ รถแต่งรีวิวเชิงลึกและความรู้เรื่องยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนจับตามองจากค่าย บี วาย ดี ซึ่งก็คือ บี วาย ดี Sealion เจ็ด รถ SUV ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตที่มาพร้อมความล้ำสมัย ดีไซน์เฉียบคมและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล เริ่มจากดีไซน์ภายนอก บี วาย ดี Sealion เจ็ด มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นทันสมัยด้วยเส้นสายที่คมชัดและรูปทรงที่ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดีไซน์เฉพาะตัวกระจังหน้าปิดสนิทแบบรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมโลโก้ บี วาย ดี ที่โดดเด่นล้อแม็กขนาดใหญ่ที่เสริมลุคสปอร์ต และหลังคากระจกพาโนรามิกที่เพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร สำหรับขนาดตัวถัง บี วาย ดี Sealion เจ็ด จะอยู่ในระดับรถ SUV ขนาดกลางความยาวประมาณ สี่จุดเก้า เมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร และฐานล้อที่ยาวส่งผลให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่รองรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่ ด้านขุมพลัง บี วาย ดี Sealion เจ็ด ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง และมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อกำลังสูงสุดของรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าแรงมากในระดับรถครอบครัว พร้อมระบบช่วงล่างที่พัฒนาให้เกาะถนนและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบ แอล เอฟ พี หรือ Blade Battery เทคโนโลยีเฉพาะของ บี วาย ดี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงและความทนทาน Sealion เจ็ด สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่นและการใช้งานรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี และมีระบบ วี สอง แอล สำหรับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Sealion เจ็ด เต็มไปด้วยความล้ำสมัยเริ่มจากจอกลางขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ระบบควบคุมด้วยเสียงที่สั่งงานภาษาไทยได้ เบาะหนังพรีเมียมปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหลังคาแบบพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติ ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์คุณภาพ และระบบกรองอากาศภายในรถเพื่อสุขภาพของผู้โดยสาร ในด้านความปลอดภัย บี วาย ดี Sealion เจ็ด จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะระดับสูง ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนและช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น บี วาย ดี Sealion เจ็ด เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าที่สวยทันสมัย ขับดี และมีเทคโนโลยีแน่นจัดว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ Tesla Model Y และ Hyundai ไอ โอ เอ็น ไอ คิว ห้า อย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ เราจะนำเสนอรถใหม่รีวิวลึกและสาระน่ารู้อีกมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ